สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะมาพามาทำสูตรปิดหงอกนะคะ ใครที่ผมหงอกหรือว่าหงอกก่อนวัยนะคะเราจะทำยังไงไม่ให้ผมเราหงอกก่อนวัยนะคะให้ผมเราดกดำอยู่ตลอดเวลานะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้ กาแฟ อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ในส่วนของกาแฟนะคะ สรรพคุณของกาแฟเพราะว่ากาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะช่วยกระตุ้นรูขุมขนให้เส้นผมเร่งการเจริญเติบโตนะคะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็จะทำให้ผมดกดำเงางามด้วยนะคะเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ส่วนตัวตวงมาแล้วนะคะ1ช้อนชาเทลงไปหมดนี่เลยนะคะ ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ ตัวนี้คือน้ำมันสกัดจากงาดำนะคะตัวนี้นะคะ ในส่วนของน้ำมันงาดำสรรพคุณของเขาจะช่วยให้รากผมแข็งแรงให้ผมดกดำเงางามมีน้ำหนักนุ่มสลวยนะคะช่วยบำรุงผมแห้งที่แตกปลายช่วยบำรุงผมที่เสีย ผมที่ ไม่มีน้ำหนักนะคะ ให้กลับมา นิ่มเหมือนเดิมนะคะและจะให้แข็งแรงขึ้นนะคะมีชีวิตชีวานะคะ ช่วยให้ผมหงอก ช่วยมิให้ผมหงอกเร็วลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะเนื่องจากน้ำมันงาจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตรอบๆรูขุมขนบนหนังศีรษะของเรานะคะ ในส่วนของน้ำมันงาเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ เขาจะสุดยอดจริงๆนะคะน้ำมันงาเนี่ยน้ำมันงาดำเนี่ยกับผงนะคะนี่นะคะใช้ไปเลย1ช้อนชานะคะ แล้วก็มาคนให้กาแฟเขาแตกนะคะ นี่นะคะเขาจะหอมมากๆเลยนะคะน้ำมันงานะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ นี่เนาะใส่น้ำลงไป1ช้อนชานะคะ จริงๆเลยนะคะ ทำให้ผมของเราดกดำเงางามผมมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะนี่คือกาแฟเขาละลายแล้วนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือมะนาวเราจะใช้มะนาวอยู่ที่ครึ่งซีกนะคะ ในส่วนของมะนาวสรรพคุณเขาจะมีกรด AHA จะทำให้ หนังศีรษะของเราเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะคะในส่วนของ น้ำมะนาวจะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งลูกนะคะ นี่นะคะเราใช้มะนาวครึ่งซีกนะคะเขาจะสุดยอดเลยนะคะในการยับยั้งการเกิดหงอกการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะในส่วนของมะนาวใครจะใช้เฉพาะน้ำมะนาวหมักผมก็ได้ทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะตอนเช้ามาเราค่อยล้างออกได้เลยนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะยับยั้งการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ นี่ค่ะเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เรามาใช้กันเลยค่ะนะคะวิธีใช้ให้เราใช้สำลี จุ่มลงไปในน้ำของเราแบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะใช้แปรงที่เราใช้ย้อมผมนะคะเราจุ่มแบบนี้ แล้วเราก็ทาให้ทั่วหนังหัวของเราทาให้ทั่วหัวทั่วผมของเราเลยนะคะทาไปจนแบบชุ่มเลยนะคะชุ่มไปทั้งหัวทั้งอะไรเราเลยนะคะในส่วนของน้ำตัวนี้นะคะทาเน้นตรงไหนที่ว่าเรามีหงอกเยอะๆนะคะให้เราทาไปเลยนะคะ ทาไปให้ชุ่มๆหนังหัวเลยนะคะทาแล้วเราก็หมักไว้30 นาทีนะคะแล้วเราค่อยไปล้างไปสระออกนะคะสูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะเคยมี FC ถามมาละ FC ก็ขอมาให้ทำสูตรนี้ให้แต่ยังไม่ได้ทำให้สักทีไม่ได้ไปศึกษาสักทีเพิ่งจะได้ทำให้นี้นะคะว่า FC ถามมาว่ารักษาผมยังไงผมถึงไม่งอกแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่งอกจริงๆนะคะ คือใช้สูตรธรรมชาติแบบนี้นะคะจะกระตุ้นไม่ให้ผมเรางอกเร็วนะคะส่วนตัวอายุจะ50แล้วแต่ก็ยังไม่งอกนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครได้เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะใครอยากมีผมที่ดกที่ดำที่เงาสลวยไม่งอกก่อนวัยไปทดลองทำใช้ดูนะคะสูตรนี้เห็นผล 100% นะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดมีเทคนิคทุกเทคนิคสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ